ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็ลักเป็นประจำทุกวันแต่เช้า หรือเปล่า <laughs> มืด <laughs> ด้วยนะ โอ้เมื่อวานนี้ก็สุดยอดอยู่นะแต่ว่าเขาหลบเรานิดหน่อยนะเนื่องจากว่าของเรานี่เน้นไปที่เน้นพาไปเที่ยวฮานอยไงแต่ว่าบังเอิญเมื่อวานเขาหลบไปเวียดหมดเลยก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะคัมภีร์นี่ถือว่าสุดยอดอยู่คือฮานอยกับเวียดในเวลามันตรงกันพอดีไงเขาเลยหลบเราไปเวียดนะคนที่ค่อยสังเกตมากๆนี่จะได้ที่เวียดนะแต่ว่าอ่าแต่ว่าที่อ่าฮานอยก็ถือว่าไม่พลาดนะนะก็ไม่พลาดใน Executive Channel ก็คือห้าสิบเลยนะถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันก็ถือว่าเข้าเข้าที่เข้าทางอยู่เหมือนกันนะห้าแปด ห้าสิบอย่างเงี้ยถือว่าสุดยอดหกสิบนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุยไว้ในพรีเมียมไลน์ด้วยนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนติดตามไว้นะทางช่องAHi Channel ก็ลักนี่แหละนะครับเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำราพิชัยสงครามสู่จรงช่องวิจโรกธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำและก็นำข่าวสารสาระนำตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่มาบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้ว่าดวงดาวเขาเข้าตำแหน่งไหนที่มีผลต่อตัวเลขอย่างไรมาบอกให้ท่านได้รับรู้ทุกวันเป็นประจำติดตามเราไว้มีเงินใช้แน่นอนติดตามเราไว้มีเงินใช้ทุกวันติดตามเราไว้มีโอกาสได้เงินแสนเงินล้านสี่ตัวแตกไปสองวันแล้วถือว่าสุดยอดมากๆนะวันนี้ลาววันนี้ลาว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยว ลาวนี่เดี๋ยวผมจะเอาเอาพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ที่เดียวกันเลยกันนะมันมีปัญหาบางอย่าง <coughs> ก็เลยเดี๋ยวผมขึ้นทีเดียวอ่าไปไปทีเดียวเลยนะครับวันนี้ทีเดียวเลยนะทั้งฮานอยทั้งลาวนะฟังอย่าสับสนนะครับ <laughs> อ้าวนี่คือช่องอายจะได้คืนหลักติดตามได้ทั้งคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมก่อนที่ไปติดตามในเรื่องสาระของดวงดาวสาระของความโชคลาภนะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับวันนี้เดือนนี้ขอให้มีพลังใจเยอะๆหน่อยขอให้ได้สัก ห้าพัน subscribe มันก็จะดีนะโอ้ยขอให้ได้สักที <laughs> มันไม่ได้กำลังใจมันมันต้องมีกำลังใจอ่ะบางอย่างมันต้องอาศัยกำลังใจจากท่านหน่อยนะช่วยแชร์ไปหน่อยนะครับอ้าวเป็นส่วนหนึ่งนะครับแชร์ความร่ำรวยไว้คนอื่นเราก็จะได้ร่ำรวยด้วยครับนะอ้าวตามนั้นนะครับอ้าววันนี้ผมไปฮานอยก่อนแล้วกันนะพาไปท่านไปฮานอยก่อนส่วนสายวิเคราะห์อันอื่นที่เป็นตามคัมภีร์ของพญาเภกสลักขุมสมบัตินะผมขอให้ท่านเรียนอยากให้ท่านเรียนนะผมเปิดรับตอนนี้เก้าท่านนะเปิดรับเลยเก้าท่านท่านสามารถสมัครเรียนได้เลยศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะสามารถสมัครเรียนได้เลยครับนะเอาไปว่าตามนั้นเลย ก็คัมภีร์รวยก็ยังถือว่าได้อยู่ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นั่นแหละครับก็ว่าไปตามนั้นนะแล้วก็ว่าไปตามนี้แหละยังไงต่างๆท่านก็เนี่ยคือเปิดสอนออนไลน์ชุดวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะรับพิเศษเพียงเก้าท่านนะอันนี้เพียงเก้าท่านนะในอันนี้จะเปิดให้ให้ท่านเป็นพิเศษด้วยสอนในคัมภีร์ของพญาเภกสลักขุมสมบัติแล้วก็ เป็นคัมภีร์รวยคัมภีร์รวยได้จะมีชุดของเดโมเยแล้วก็คัมภีร์รวยจะมีชุดที่มาใหม่ก็คือนั่นคือโภคสัตตานิธิคือก็เรียกว่าเป็นอ่าเป็นวิชาที่รับทรัพย์จากดวงดาวถือว่าสุดยอดนะวิชานี้มันมาจากคำว่า เอส ซี Scripture อ่า เอส ซี ก็คือ Scripture อ่า Dravaya นะเป็นคัมภีร์ที่สุดยอดมากคัมภีร์นี้ใครได้เรียนนี่ถือว่าสุดยอดมากเขาเรียกอ่าโภคสมบัตินิธิคือเรียกว่าเป็นวิธีการรับทรัพย์จากดวงดาวนะก็คืออ่าในเรื่องของการเอาเอาเอาดวงดาวมาพยากรณ์ตัวเลขนี่แหละสุดยอดมากคัมภีร์นี้นะผมเปิดให้ท่านในเก้าท่านเป็นคนแรกเลยแล้วรู้ไวนะรวยเร็วนะเขาเรียกว่ารู้ไวใจพร้อมรวยเร็วเนี่ยรู้ไวใจพร้อมรวยเร็วจัดเลยครับวันนี้นะเก้าท่านนะวันนี้นะสุดยอดนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์จัดไปนะคัมภีร์รวยเล่มนี้ก็ยังสั่งได้อยู่ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับอ้าววันนี้ไม่พูดมากนะผมเอาเอาลาวกับฮานอยขึ้นที่เดียวกันไงแล้วจะขึ้นไปเลยนะอ้าวก็ไม่ว่าอะไรมากก็ขึ้นตรงนี้ให้ท่านดูก่อนท่านจะรู้ว่าเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด <laughs> นะเมื่อท่านรู้ตรงนี้แล้วยี่สิบเอ็ดแล้วก็อย่าลืมนะตรงนี้ด้วยนะสมัครเรียนไปนะคัมภีร์เขาเรียกว่าโภคสัตตนิธินิธิกะเลยนะนิธิกะก็เรียกว่าเป็นการรับทรัพย์จากดวงดาวคือเอาวิชา มันจะรวบรวมวิชาโหราศาสตร์ด้านตัวเลขอย่างเดียวเลยคือพยากรณ์เรื่องตัวเลขเลยสุดยอดนะวิชาโภคสัตตนิธินี่ถือว่าสุดยอดมากมาจากคำว่า S S C ดรายา S C ดรายา S C ดราดูราดราดูยาอะไรพูดยากอยู่นะ <laughs> แต่ว่าก็เป็นคัมภีร์ที่ผม คัดสรรมาให้ท่านอย่างแน่นอนเลยโอ้สุดยอดมากใครได้เรียนนี่ถือว่ารู้ไวใจพร้อมรวยเร็วอันนี้สำคัญนะรู้ไวใจพร้อมรวยเร็วสมัครเลยวันนี้เก้าท่านนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ครับอย่ารีรอนะจะตัดสินใจช้านะอย่าเก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอรับทรัพย์เลยวันนี้นะเอ้าตามนี้นะวันนี้วันนี้อะไรอ่ะวันนี้ก็คือรีเลทตามนี้นะครับวันนี้รีเลทตามนี้นะรีเลทก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังคล้ายๆอยู่เหมือนเดิมปีว่าอ่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่ารีเลทก็ทำงานนะแปดห้าศูนย์นี่ถือว่าทำงานนะท่านก็ดูตรงนี้นะรีเลทนะรีเลทผมไม่อธิบายหรอกครับนะก็คือว่าไปตามนี้แหละรีเลทมันคือเป็นเป็นตัวเป็นดวงดาวที่สามารถแทรกซึมเข้าไปได้ทุกที่ทุกทางไงอ่ะไปดูอ่า เอาไปดูนี้เลยแล้วกันผมขึ้นสายจ่อให้ท่านแต่ผมจะสายจ่อผมจะไม่อธิบายนะให้ท่านดูตัวเลขท่านก็พิจารณาเอาแล้วผมจะไม่อธิบายในในสายเจาะนี้นะผมจะไม่อธิบายใน Executive Channel นะอ้าวมาสายวิเคราะห์เลย <coughs> นะสายวิเคราะห์สายวิเคราะห์จัดดาวสายวิเคราะห์จัดดาวก็คือตามนี้เลยนะสายวิเคราะห์ก็คือเดี๋ยวผมหลบท่านนิดหน่อยให้ท่านแคปไป อ้าวครับก็แคปไปเรียบร้อยแล้วก็คือคือตรงสายหวานนี่ไม่มีปัญหานะท่านใดที่ลงทุนนี่ถือว่าได้ตังค์ทุกวันนะได้ตังค์คนที่ลงทุนแบบนั้นได้ตังค์จริงนะได้ตังค์จริงที่ผมทำตัวเลขมาที่อยู่หลังผมที่ผมให้ท่านแคปไปเมื่อกี้นะเอาสายวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ตามนี้จัดตามระบบเลยครับสามสี่สี่แปดห้าสามแปดห้าเนี่ยคือจัดตามระบบครับ เค เอ็น และ อาร์ เอส เดี๋ยวนี้มันมีวิชาตัวนี้เข้ามาด้วยถ้าท่านมีวิชาตัวพญาเพ่งสลักคุปสมบัติเข้ามาแล้วก็วิชาโภคสัตตนิธิเข้ามาด้วยเนี่ยท่านจะจับเลขได้เหลือแค่ชุดเดียวบางทีเหลือแค่ชุดเดียวเลยนะจัดไปเต็มๆเลยนะที่ผมให้ท่านเป็นประจำประจำแหละนะ ว่าตามนี้มาเลยแต่ว่าจะสอนให้ท่านนะท่านจะได้ไปวิเคราะห์เองได้แต่ถ้าจัดตามระบบกันนี้สามสี่สี่แปดห้าห้าสามแปดสี่ท่านก็ดูตามไอ้แปดห้านะห้าสามแปดห้านะห้าสามแปดห้าก็คือจัดตามนี้เลยนะก็ว่าไปตามนี้สามกับแปดทำให้เราได้เงินวันนี้นะโอ้เมื่อวานนี้เขาไปเวียดวันนี้ไม่ต้องมามาที่ฮานอยนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องแวะไปเวียดมาที่ฮานอยก่อน <laughs> แล้วก็ไปเวียด <laughs> นะมาที่ฮานอยก่อนนะสามกับแปดนะทำให้เราได้ตั้งวันนี้นะสุดยอดนะครับท่านก็วิเคราะห์ไปนะอันนี้ก็จัดตามระบบไปก่อนอันนี้จัดตามระบบนะอ้าวนี่ตามนี้ไปเลยนะ Executive Channel นี่ผมจะวิเคราะห์ ในเรื่องของสายเจาะแล้วก็ในเรื่องของกลุ่มดาวอะไรต่างๆนานาเราจะเข้ายังไงอะไรยังไงต่างๆนะเมื่อวานนี้ห้าสิบเต็มๆนะใน Executive Channel ถือว่าสุดยอดมากห้าศูนย์ห้าแปดอ่ะท่านได้เต็มๆเลยนะก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดนะเจ็ดหนึ่งสองไปออกที่เวียดนะเมื่อวานนี้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันในในเวลาเดียวกันนะเพราะว่าดวงดาวมันในเวลาเดียวกันนะมันอาจจะมีอิทธิพลตรงนู้นตรงนี้อ่ะบางทีเราไม่รู้หรอกไอ้ไอ้ตรงที่เขาออกมาอยู่อยู่อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเจ้าเดียวกันหรือเปล่า <laughs> เราไม่รู้แต่ว่าความเป็นจริงก็เดี๋ยวเจ้าเดียวกันนั่นแหละ <laughs> นะตามที่มาโดยลักษณะอย่างนี้นะเอ้า ก็มาอันนี้คือ Executive Channel นะ Executive Channel ท่านก็ติดตามได้อามาไตลาวไปลาวไปลาวไปลาวเลยนะครับไปลาวเลยนะผมขึ้นลาวให้เลยนะลาวผมให้ให้ท่านดู relate ก่อนนะ relate ลาวก็จะคล้ายๆกับคือตอนนี้ลัคนาของลาวกับของฮานอยจะตรงกันอยู่ที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะไม่ตรงกันถ้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยจะดูที่ลัคนาราศีกันหมดเลยนะลัคนาราศีกันหมดเลยนะตามนี้นะแต่ว่าเราเดี๋ยวแต่ว่าเราผมก็ขึ้นตรงนี้ให้ท่านแต่ผมจะไม่วิเคราะห์ให้ท่านนะเนี่ยสายเจาะเนี่ยผมก็ว่าตามนี้แหละอ่ามีเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างจะไม่วิเคราะห์ให้ท่านหรอกแต่ท่านก็ต้องสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้คือที่ อี ซี อะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะท่านใดที่เรียนอยู่เลยแล้วก็ในพรีเมียมไลน์ผมพูดอยู่แล้วนะในพรีเมียมไลน์ท่านก็สมัครเข้าไปครับสมัครเข้าไปฟังในพรีเมียมไลน์นี่มันจะได้ความรู้ด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็ได้วิเคราะห์ได้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ตัดสินใจได้ส่วนหนึ่งด้วยในพรีเมียมไลน์นะคุยทุกวันนะครับคุยทุกวันนะคุยทุกวันเจาะเลขจับดาวทุกวันให้ท่านรวยได้ใจเรียกรวยได้ใจนะ <laughs> รวยได้ใจจริงนะพรีเมียมไลน์นี่ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้ผมจะไม่วิเคราะห์อ้าวผมไปสายสายสายวิเคราะห์สายเจาะก็จะเหมือนเหมือนเหมือนฮานอยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ท่านแคปไอ้สายหวาน ครับแคปสายหวานไปแล้วแต่สายหวานเราก็จะเยอะหน่อยแต่ว่าท่านต้องมีวิธีการนะวิธีการคือท่านต้องไปเอา ไอ เอ็ม อ่ะ ไอ เอ็ม ของเรานำมาใส่ ไอ เอ็ม ของเรามาใส่ก็คือสูตรนั่นแหละอ่าตรงนี้ก็คือจัดตามระบบก็จะเหมือนฮานอยครับถ้าไม่ออกฮานอยก็ต้องมาแต่ออกที่ลาวท่านต้องดูก่อนนะตรงนี้ถ้าไปออกฮานอยแล้วก็จะไปที่ลาวแต่ถ้าลาวนั่นก็นั่นที่แปดนะก็สี่แปดห้าแปดนะเขาต้องเรียนในประมาณนี้ที่ลาวนะวันนี้แปดลาวยังเป็นวรโคตอยู่นะลาวยังเป็นวรโคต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 อยู่นะจะมาซ้ำสองไหมล่ะลาวเก้าเนี่ยผมว่ากลัวจะเก้าแปดจัดไปเลยเนี่ยก็ว่าเก้ามันจะเป็นวรโคตอยู่นะแล้วเก้าค่อยขยับย้ายเดือนนี้แหละเดือนเดือนนี้แหละเขาจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนไปอยู่กับแปดอาจจะมีอิทธิพลก่อนก็ได้เก้าแปดนะก็จัดไปเลยถ้าถ้าไม่เก้าแปดก็เป็นเก้าสี่ เก้าหก เก้าสามเนี่ยก็ต้องจัดไปเก้ายังเป็นวรโคตอยู่นะท่านนี้ก็ต้องดูด้วยท่านก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะเก้าเป็นวรโคตเนี่ยไปยิงกับอะไรล่ะนะท่านก็ต้องดูเข้าไปในพรีเมียมไลน์นี่แหละได้แต่ว่าเก้ามันเป็นวรโคตอยู่จะมาอีกหรือเปล่ามันมาหลายรอบเลยนะเก้าเนี่ยจะยืนหยัดอีกไหมล่ะถ้าเก้ามาเก้าสี่เก้าเจ็ดเนี่ยอ่าเก้าสองเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นได้ท่านก็ดูด้วยตรงนี้ด้วยนะอันนี้คือคือในสายวิเคราะห์นะสายวิเคราะห์เพราะฉะนั้นท่านถ้าถ้าตรงนี้ท่านดูเก้าอ่ะถ้าติดเก้าท่านก็เล่นเก้าไปแค่นั้นเองเก้าวรโคตรไม่ต้องคิดอะไรมากนะมาก็มาไม่มาก็มา <laughs> มาก็มาไม่มาก็มานะเก้าวรโคตรนะครับเก้าวรโคตรนะของเราเก้าวรโคตรเอ้าถ้าดูสูตรท่านก็ดูเนี่ยแปดเจ็ดเก้าอ่าแปดเจ็ดหกห้าอันนี้ง่ายเลยเพราะว่ามันไม่ชนเก้าไงถ้าตรงนี้ปุ๊บไม่มีอะไรแล้วก็เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้านะก็ชัดเจนเลยครับอยู่แค่นี้เองก็มีเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้าอยู่แค่นี้เองครับก็เต็งไปเก้าห้ากับเก้าเจ็ดที่มันจ้องกันอยู่ประมาณนั้นก็ว่าไปตามนี้จะมาหรือเปล่าเก้าห้าเนี่ยคราวที่แล้วเขามาห้าห้าเก้าอย่างรอบนี้อาจจะมาเก้าเก้าห้าอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เออใช่ไหมล่ะเออเนี่ย หรือห้าห้าเก้ากันนะก็มีอยู่แค่นี้ครับก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะเพราะว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้แปดเจ็ดหกห้าเนี่ยนะครับอ่ามันก็มีอยู่แค่นี้เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้า นะเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้าอยู่แค่นี้ครับหรือถ้าจะเน้นๆก็มีเก้าเจ็ดกับเก้าแปดใช่ไหมมีเก้าเจ็ดกับเก้าแปดเพราะอะไรครับเพราะเก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วท่านดูตรงนี้ไงนะเจ็ดกับแปดใช่ไหมล่ะสูตรนะก็มีเก้าเจ็ดเก้าแปดใช่ไหมเก้าเจ็ดก็แรงกว่าเพราะมันจ้องกันเก้าแปดก็ถือว่าเดี๋ยวเขาย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรประเภทนี้นะอ่าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวก็มาแต่งงานกันเนี่ยประมาณนั้นเดี๋ยวผมขยับไอ้ไอ้ไอ้นี่ให้ท่านนิดหนึ่งลาวนี่ทำไมพอใส่ลาวแล้วมันเด้งขึ้นไปโน่นมันตัวเลขมันสูงไปข้างบนมันหายมันไม่ค่อยสวยงามเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันจะช้าอยู่ตรงฝ่ายเทคนิคผมนี่น่าตีจริงๆไม่ดูให้ผมเลยว่ามันขยับขึ้นไปดูอยู่ตะสูงเลยอ้าวประมาณนี้ลงมามันสวยๆงามหน่อยเออ <laughs> เอาใส่ไปหน่อยแต่ตัวเลขหายไม่หายนะอ้าวพอขยับลงมาเอาตัวเลขตรงนี้มันหายไงเออมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เอาเอาตัวเลขให้อยู่กลางๆไม่ให้หายนะครับเอาประมาณนี้จะได้ไม่หายอ้าวพอตรงนี้มาตรงนี้หายไหมอ่าสูตรหายไหมโอเคสูตรก็สูงไปหน่อยไม่เป็นไรมันก็สูงสูงนิดๆให้สูตรไอ้สูตรตรงนี้หายแต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ไม่เป็นไรครับข้างบนมันหายไปนิดหน่อยหัวมันขาดแต่ไม่เป็นไรหรอกครับก็ประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่ขาดก็ดึงลงมามันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้มันก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เราก็ได้ประมาณนี้อ่าก็ประมาณนี้อ่าฝ่ายเทคนิคผมก็ได้เก่งอยู่ประมาณนี้แหละก็ทำได้เดี๋ยวผมขยับให้มันอ่ามันไม่ได้แล้วอ่าประมาณนี้นะเอาประมาณนี้แหละครับสูตรเนี่ยนะต่อใบสูตรเดี๋ยวใบสูตรผมขยับนิดหนึ่งแล้วกันใบสูตรผมขยับมานิดหนึ่งแล้วกันให้มันได้เพราะเมื่อขยับเดี๋ยวมันก็ต้องฝ่ายเทคนิคผมเอาใบสูตรผมขยับอย่างนี้นะท่านจะได้แบบสบายๆก็ได้ดูได้ตามนี้เลยนะ นี่แหละสูตรก็ตามนี้ผมว่าตามนี้แต่ว่าผม mark ให้อยู่นะมีแปดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยก็ mark ให้อยู่ครับแล้วก็เจ็ดศูนย์แปดศูนย์กันไว้นิดหนึ่งเผื่อเก้าไม่มาไงเผื่อเก้าวรโคตรไม่มาแต่เก้ามันก็ยังเป็นวรโคตรอยู่นะก็ถือว่ามันแรงอยู่ถ้าเก้านี่เป็นวรโคตรยันไปถึงรัฐบาลไทยเลยนะ ก็ถือว่ายังเป็นวรโคตอยู่หลายวันไงเพราะฉะนั้นเก้ายังเป็นวรโคตอยู่หลายวันแต่คราวที่แล้วเขาแรงได้มาเก้าเก้าเลยไงรอบนี้เขาจะมาอีกไหมล่ะถ้าไม่มาก็ท่านก็ถ้าไม่มาท่านก็จัดไปตรงเนี้ยคือมันก็มีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะถ้ามันไม่มาเก้าไม่มาก็เอาศูนย์มาประมาณนั้นในนี้สูตรนะนี่สูตรนะแต่ว่าท่านก็ไปดูสายที่ผมเจาะไว้ด้วยนะ ที จี ซี คืออะไรก็ต้องไปดูด้วยส่วนหนึ่งนะครับอ้าวอันนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขยับตรงนี้นิดถึงตัวเลขมันจะได้ไม่หายอ้าวเนี่ยประมาณนี้เนาะก็สายเจาะท่านก็ดูตามนี้นะสายเจาะท่านก็ดูตามนี้หน่อยนะก็ดูตามนี้สายเจาะก็ดูไปแต่ว่าผมจะไม่อธิบายเยอะนะอ้าววันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะวันนี้ผมรวบเลยนะรวบลาวฮานอยมาอยู่ด้วยกันนะเพื่อที่ความสะดวกในการโหลดด้วยท่านจะได้ไม่จะได้ได้ไม่ผิดพลาดด้วยนะบางอย่างก็ยังนำมีกึกกักกึกกักเดี๋ยวพออะไรสายๆหน่อยมันมาเสียงมันเยอะแยะหมดนะมันยังทำไม่เสร็จอ่ะมันพอเราเดี๋ยวเราจะไอเสียงมันจะก่อกวนผมก็เลยเอาแต่เช้าหน่อยแล้วก็ <laughs> ทำแต่เช้าเอ้ยอย่าพูดยังไงดีเอาแต่เช้าก็ไม่ดี เอายังไงดีพูดยังไงดีก็อัดคลิปแล้วกันเอออัดกันแต่เช้าก็ไม่ดีนะต้องอัดคลิปเนี่ยอัดคลิปตั้งแต่เช้าแล้วก็ขึ้นให้ท่านเลยที่ท่านสบายใจนะเอาวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความมุ่งมั่นนะฟังผมแล้วก็ยังงงนะฟังแล้วอย่างงงแล้วค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆสรุปเองเพราะว่านี้ผมไม่ค่อยได้สรุปเท่าไหร่นะถ้าต้องฟังวิเคราะห์สรุปอะสรุปไปเพราะว่าเก้ามันมาเยอะแล้วผมก็เกรงใจเก้าเขาอยู่ว่าจะมาอีกหรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> เกรงใจพี่น้องชาวลาวเด้อพี่น้องชาวลาวอัดไปโลดอ่ะเก้าแปดนี่แหละอัดไปอัดเต็มเต็มตะบกเก้าแปดมากก็เก้าเก้าเจ็ดอ่ะเออเก้าเจ็ดอ่ะเออเก้าเจ็ดอ่ะแต่เก้าแปดบ่มากก็เก้าเจ็ดแหละเต็มเต็มโลดน่ะใส่เลยเก้าหาก็ได้เออ เอาว่าตามนี้แหละผมก็ว่าที่อย่าเชื่อผมมากนะ <laughs> เชื่อมากก็ได้ตังค์ <laughs> เอาขอให้มีความสุขยิ้มรับทรัพย์ รับเงินล้านโชคดีครับ